แล้วมันก็จะยืนได้ใช่ไหม
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นน้ำกัน
น้ำตาล
นี่เราเอาขาตั้งกล้องเอาไปเลยนี้นะ <laughs> นี่ จากว่ายน้ำของเรา อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
มา
ก่อนมันล้มยางพิงรถไฟฟ้าเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ไป
นี่ก็คือชุดของเราที่เราจะเล่นวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันเลย นี่นะคะ
นี่เตอร์เอาใส่อันนี้ก็ไปนะเตอร์มัน เอาใส่ไปก็ไม่เล่นไม่ใช่เหรอเนี่ย
เล่น
นะ
นั่นเลย เย้ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นน้ำนะ ใช่ และนี่เราอยู่ในสระน้ำ
กับมามาน้อง
ถ้าไม่ขาตั้งกล้องมันโดนน้ำนะ ถ้าขาตั้งกล้องโดนน้ำนี่คือจบเลยโทรศัพท์ดับเลย เสร็จแล้ว นี่คือที่เราจะเล่นน้ำกัน ขาตั้งกล้อง
ลุกขึ้นไปแล้วขึ้นไปเล่นไป
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ก่อนแรกเลยนะจะมาเล่นน้ำแต่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังอยู่ แน่ เลยทำให้กล้องนะไม่เห็นสระว่ายน้ำ นี่ดูดิดูดิ ดูดิมีสไลเดอร์ด้วย โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลย นี่นะคะเป็นเรือของเรา
เต้ เต้นะ
ไป ตอนนี้สระว่ายน้ำของเราก็ได้ทำการ เปียกไปเยอะ
ไม่ยกน้ำไม่ยกเห็นไหมนี่เปียกมาถึงนี่แล้ว
ก็น้ำเปียกแล้วโอ้
ไม่เล่นไม่เล่นน้ำไม่เล่น
ไม่ได้เลยนะ
เล่นอื่นเล่นอื่นสายไม่ต้องไปเล่นเอามาแอบใต้นั้นจะเตอร์ใต้สไลเดอร์นะ
ไม่เล่นไม่เล่น สายตั้งกล้อง ถ้าเราโดนน้ำนะขาตั้งกล้องโดนน้ำนี่คือจบจุดจบของเราใช่ไหม แรงมาก
ไม่ให้น้องเล่นสายนะ
โอเค
เอาแอบนะเธอเอาสอด
เดี๋ยวจะ ขอประมาณนี้นะ
นี่เอาสอดเข้ามาไว้ใต้นี้
นี่สอดแล้ว
สอดใหม่สอดใหม่ เดี๋ยวนี้
ตอนนี้น้ำก็เริ่มเต็มแล้ว
เอาเตอร์ เอาสอดไว้ใต้นี้นู้นสอดทางนู้น
นี่เหรอ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละได้แล้วปล่อย
ปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
เออปล่อยไว้อย่างนั้น ได้แล้ว
เย้
ไม่ไปเล่นนะห้ามเล่นนะลูก
นี่นะคะ
โอเคไหม
น้ำเรา
ใจอยู่เอาไปใจ
ก็เริ่มเต็มไปแล้ว เนาะแล้วจะอาบน้ำตรงนี้เลยนะ เอาแปรงสีฟันมาด้วยเฮ้ยกลัวกล้องหล่นนะครับ นี่เดี๋ยวมาดำน้ำกันดีกว่านะ
เอา ดึงสายไปหน่อยสิเธอ ดึงสายนั้นไปสายหัวมันนะ ดึงเข้าไปใต้สไลเดอร์ ดึงเข้าไปอีก
มา
เอาสไลเดอร์พับเอาไว้ ไหนล่ะ เอาดึงไปสไลเดอร์อย่าให้มันดูเลย นั่นน่ะปล่อยดูสิ ได้ไหม
โอเคแย่ครับแย่เป็นตากล้องให้เจ้าได้ไหมแย่ถือกล้องให้เจ้าได้ไหม
โอ้ไม่เล่นไม่เล่นเล่นเอาเองไม่ยุ่ง
ก็แบบจะอยากดำน้ำไง
ที่การยุ่ง
แต่เอาขาตั้งกล้องเข้าไปในน้ำได้ไหม ขาตั้งกล้องเข้าไปในน้ำน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะปรับกล้องลงก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนเร็วเติม สวัสดีครับ วันนี้จะมาดำน้ำให้ดู ไหนดูกันรู้นะวันนี้จะดำน้ำ
น้ำมันน้ำบ่อย
ไม่โดนไม่โดนกล้องแล้วนะไม่โดนกล้องนะไปเล่นนู้นนะไม่โดนขาตั้งกล้องพี่นะคะแต่มันโดนสับบิดับเลย สวัสดีครับสวัสดีคนดู50 คนครับ เดี๋ยวสไลเดอร์ให้ดู จะสไลเดอร์ให้ดู เดี๋ยวทุกคนดูนะจะสไลเดอร์เลย ทุกคนไอ้ที่นึงไอ้ที่นึงที่นึง ก็ขาตั้งกล้องมันโดนนะครับ เกียร์ไม่โดน สบาย แล้วจะขยับกล้องไปอีกนะครับเพราะว่ากลัวมันโดนน้ำนะ ได้แล้ว ครับ ดำน้ำก่อน พี่ใช้อะไรถ่ายโทรศัพท์ครับ
ย่า
อะไรอ่ะ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์ไหมไลฟ์ครับไลฟ์50,000จะ ไลฟ์ประมาณชั่วโมงนึงครับ เริ่มมามันฝนตกแล้วไหมอายืนขึ้นกันเลยเหรอฝนตกนะใช่ไหม ฝนตก อ้าวไม่มีของเล่นอะไรเลย เดี๋ยวเอาของเล่นลงมาก่อน
นี่ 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 นี่
ขาพี่
ด้วยนี่ด้วย
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว ได้ไหม อะไรอ่ะ อุ้ย คือว่าหายหลังนะ เอามาฝนตกเอาแม่ฝนตกไหมอ่ะพี่ทำฝนตกไหมแป๊บนึง นั่นน่ะ น้ำ ปึ๊บ ฝนตก
เออน้องหายใจไม่ทันประเดี๋ยว เล่นเลยแพงๆนะ
ฝนตก
ไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวจะปล่อยพลังให้ดูนะครับ จ้า ไม่มีพลังเลยไม่จ้า จ้า
ไม่เอาน้ำลุกหัวน้องนะเออ
โอเคนะครับวันนี้จะมาทำอาหารให้ดู
เออ ไม่เอาน้ำลุกหัวน้องนะ
ครับนี่นะคะทุกคนจะมาทำอาหารนะเราใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนเลยก่อนแรกแล้วก็เอาน้ำนะต้องมีน้ำเลย ขอน้ำหน่อยได้ไหม ใส่น้ำ
ด้วย
ใครอยากเล่นน้ำก็กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วพี่จะพาไปเล่นในคอมเมนต์ ได้แบบ เดินหมดเลยอ่ะทุกคน สวัสดีครับพี่กล้องใสจังเลยขอบคุณครับ ทุกคนวันนี้จะพาพายเรือ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปได้ไหม เตือนไหนยิ้มหวานหน่อยเร็ว โอเค ถ่ายรูปไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องมีตากล้องช่วยนะครับทุกคน พี่ถ่ายอะไรก็ใช้ตากล้องถ่ายนะครับมีตากล้องถือกล้องให้ ขยับไปอีกตากล้องถือ นั่นแหละ โอเคมาทำอาหารกันต่อใช่ไหม นี่เราใส่วุ้นเส้นลงไป
นี่ น้าไก่ วันนี้
แล้วก็ใส่น้ำลงไปใช่ไหม
ยังไงอ่ะไม่ได้บาย
แล้วก็เทออกมา ปล่อยพลังกันเลยปล่อยพลังเย้ เย้ คนต่อมาคนต่อมาอาจจะมาคุยคุยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำสายยางกันใช่ไหมใช่ไหม มาทำสายยางกันเติมขยับไปเล่นตรงนู้นได้ไหมได้ไหมโอเคไปเล่นตรงนู้นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นตามจินตนาการของเรานะคะทุกคนเพราะว่าพี่อยากเล่นตามจินตนาการนะคะ ก็อ่านมา นะ ไม่มี สวัสดีค่ะอุ้ยคนดู588คนแล้ว โอเค พี่ขอน้ำได้ไหม ของน้องอยู่ตรงนู้นเต็มเลย แล้วก็เราจะใส่น้ำลงไป นี่ใส่น้ำลงไป ถ้าพี่เอาตากล้องเข้ามาในนี้ได้ก็ดีนะ พี่ชอบ
โอ้
มาขอ เดี๋ยวน้ำหกน้ำหก น้ำหกน้ำหกเฉยเลย ขอมาตั้ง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  ขอมาตั้ง เฮ้ยเอาน้ำมาดีกว่า เอ้ย ของดีของดีใช่ไหม ไปให้มันลอยไปเลย สวัสดีครับ พี่เล่นหยาบจังเลยหูพี่เล่นหยาบ เจรชาเลยพี่เล่นหยาบ จะเล่น พี่ครับผมเพิ่งมาครับสวัสดีครับน้องกรเดชใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตากล้องขยับกล้องมาอีกดิ เออขยับกล้องมาอีก ขยับกล้องมาอีก นั่นแหละเดี๋ยวระวังกล้องหล่นนะตากล้อง เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ตีอย่างนี้เลยนะใช่ไหม สุดยอด เออนี่จะไปไหนนะ
น้ำ
สวัสดีครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาครับ โอ้น้ำมันเร็วมากนะมันปล่อยเร็วโคตรเร็วเลย
มีน้ำมอง
ปล่อยออกมา อยากให้พี่เทน้ำใส่ตากล้องได้โอเคนะ นั่นไงเทแล้วนั่นไงคนดูไลน์ เทเลยนะเทจริงๆนะทุกคนเราจะเทจริงๆนะ เอ้ยตากล้องเปียก โอ้โห น้ำเปียกหมดเลยใช่ไหม
เยอะ
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะคนดูก่อนเร็วสวัสดีค่ะ เทน้ำน้องสวัสดีค่ะคนดูก่อนเร็ว สวัสดีค่ะนี่ TYO พวกเราหนูชื่อ TYO ค่ะโอเคสวัสดีคนดู50คนนะครับ
น้ำได้หรือยังเตอร์ปิดได้แล้วมั้งน้ำเยอะแล้วมั้ง
ฮะ เออเก็บน้ำได้แล้วมั้ง
ปิดครับไปปิด
เดี๋ยวเก็บก่อน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกัน
นี่เอาสบู่นี้
ครับ ดำน้ำดีกว่านะคะ
มีผ้าเช็ดตัวด้วยนะ เออ
ฮะ
ผ้าเช็ดตัวเพิ่ม
อะไรนะ
อย่าเข้าบ้านเข้าทางข้างนะ
ครับ มาต่อไป ต่อนะ เรียกของเล่นมาด้วย สวัสดีค่ะอุ้ยคนดูตอนนี้8 ล้าน 84ก็ไม่ใช่เลย 1K คือ100,000ใช่ไหมหรือว่า10,000ถ้ารู้คอมเมนต์บอกหน่อย10,000ครับพี่ของครับ เดี๋ยวจะมาดำน้ำต่อนะคะแป๊บนึงนะ เฮ้ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจใช่ไหม จะไปดำน้ำเก็บของเล่นแป๊บนึงนะคะทุกคนเราเอาของเล่นมาให้ดูว่าพี่เก็บได้อะไรบ้าง อะไรอะ โอ้โห ไม่ได้สักชิ้นหนึ่งแต่ว่าไม่นะอีกชิ้นหนึ่ง ได้แล้ว แต่ไม่เป็นไร นี่ครับได้มา2 ชิ้น 2K แล้ว 2K แล้วเราจะกระโดดตรงนี้ให้ดูนะ 3K เนี่ย เต็มตาเลย เดี๋ยวเราจะมาดำน้ำให้ดูกัน ไป จะบ้าแค่ขอใจแล้วว่ะ เดือดว่า นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จะทำอะไรให้ดูนี่
ดู
หนึ่งจางพี่
น้ำ
โอ้ my god ตอนนี้เราประมาณเป็นไงเฮ้ย 4K แล้วมา ถึงเวลาที่เราจะอยู่บนจักร อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยวันนี้นะคะ เฮ้ย ต้องบอกว่ามันเสียวมาก เดี๋ยวพี่จะดำน้ำเก็บของเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไอ้แป๊บนึงนะครับดูที่ไบโอไปก่อนนะ คอยทีนึง ใช่เราจะเล่นรูบิก ให้มันเข้าหมด เราขอซ้อมแป๊บ เฮ้ยนะ
ไม่น้ำไม่มีอ่ะ ไม่ใกล้น้ำไม่มี ไม่มีน้ำด้วย
ไป อยู่ตั้งมา20 นาทีแล้วเฮ้ยนานมาก เดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันนะคะรดน้ำให้สระว่ายน้ำของเรา นี่เดี๋ยวใส่น้ำลงไป ล้างมือล้างมือเอ้าหมดหายไปเลย ดูดิ อาจจะมาเป็นแค่มาลองอาจจะไม่ เฮ้ยเดี๋ยวแยกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพี่ ดูนะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้นะมาปักนี่ เยอะ เฮ้ย โอ้ย ไอเลยทุกคน เราจะมาใส่น้ำให้มัน
น้ำ
มันไม่ฝนน่ะ อาจจะมนอาจจะมา สนุกวันเนี้ย พี่เล่นอะไรอยู่นี่ครับ
น้อง
สวัสดีค่ะก็เร็วสวัสดีค่ะอีกทีนึง
จ้า
สวัสดีค่ะบอกเร็วหนูชื่อ TYO ค่ะ
น้ำ
น้ำเต็มเลย สวัสดีครับวันนี้เหนื่อยมากเลยไม่มีอะไรทำก็เลยมา
ใจ
โอ้ย พี่ใช้พลังอะไรพลังนี่เลยครับนี่จะทำให้ดูพลั ริงจ้า ไม่มีพลังเยอะใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะทำให้พี่ดูอีกทีนึง เอ้ย เชื่อโอ้โห นี่มันยังไม่มากพอนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าตาทีไวโอแล้วทีไวโอไปหลบตรงอื่นกันนะคะใช่ไหม ใช่ไหม ไปหลบตรงอื่นก่อนเร็วเร็วตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไปเร็ว โอ้ย ทำอะไรเนี่ย เอ้ยจะปล่อยพลังก่อน เฮ้ย มันจะไม่มากพอนะครับผมพลังไปเลย ไปอีกทีนึงนะ อีกทีนึงอีกทีนึง ไอ้ทีนึงไงใช่ไหมทีนึงนะ อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึง ไอ้ทีนึงนะ โอเคนะ เอ้ย เอาอีกทีนึงนะ อีกทีไหมอีกทีนึงอีกทีนึง เอ้ยอีกทีนึงนะอีกทีนึงเลย โอ้ย โดนตากล้องหมดเลยทุกคนดูดิ ตัวนี้20 นาที 5แล้ว เฮ้ย15เย้15 แสนคนแล้วครับ เดี๋ยวจะ ยืนตรงนี้ ยืนแล้วก็กระโดดนะ
น้ำไม่
ออกมาที่ออกมาที่ออกมาที่
น้ำน้ำน้ำ
มาใช้พลังต่อครับ พลังลิงจะ
ไม่
โดนกล้องอ่ะทุกคน
น้ำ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 ไม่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 อีก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่
เฮ้ย พลังลิงจ้าลงให้ตัวนี้อารมณ์ลงอารมณ์ลง
น้ำน้ำน้ำ
อารมณ์ลง
น้ำแล้วก็
ยังอะไรมากเลยใช่ไหม
น้ำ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  อย่ามา
แสดงก็เดือดขนาดนี้เนี่ย
อย่ามาน้ำน้ำน้ำ น้ำก็
พี่ไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์เลยไม่มีครับ
น้ำ
มาเล่นน้ำกับจินตนาการเนี่ย
มันก็ไปที่ก่อน
โอ้ยบอยเจ็บว่ะเจ็บ ต้องโดน พลังลิง จ้า
น้ำน้ำน้ำเก็บมา
เฮ้ย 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 ไรเดอร์ต้องปิด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนี้ไม่รู้ว่าจะอะไรอีกเดี๋ยวไอพี่อะไรอีกนั้นต้องกดไลค์ก่อนเลย
แม่นะ
กดไลค์ตรงนี้กดไลค์ตรงนี้ แล้วพี่จะไลค์ต่อโอเคกดไลค์โอเค กดไลค์แล้วกด1กด2หรือว่ากดไลค์
น้ำนี่มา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 
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
น้ำน้ำ
เฮ้ย
น้ำน้ำน้ำมามามา ไม่นะไม่ได้ไม่ได้
จะปล่อยพลังให้ดูว่ามีพลังอะไรบ้าง เฮ้ยแล้วก็เปียกหมดเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ไปเอาผ้าเช็ดก่อน ขาตั้งกล้องที่หมดแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ขาตั้งกล้องเบียกหมดเลยทุกคน <coughs> โอเคเช็ดละ มาต่อ ได้ไหมได้อยู่ไหม ได้อยู่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลังชีวิต
ที่กูยังนั่นนั่นนะ
สวัสดีครับ กล้องเบี่ยวหมดเลยเมื่อกี้ลูกเช็ดเอง แล้วกล้องขาวพี่หน้าสาวเลย ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้อยู่ไหม ฮ่ายังได้อีกเหรอโอ้ยังได้ยังได้ยังได้ พลังนินจาสารี พลังนินจารีโตนะเฮ้ย เฮ้ยเย็นอะไรเหรอก็ไม่รู้ถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับได้นะคะเพราะว่าสดมันก็ล้างรถ กลับได้เหมือนกัน นี่เราจะดำน้ำเขาบอก ไม่มีใครได้ยินเลย ตามได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพลัง TYO ต่อ เฮ้ย มาดิมาดิ
<laughs>
โอ้ เล่นอะไรกันเนี่ย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายทีไอโอบ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย